การเปิดเสรีการลงทุนในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนในปี 2558 ก็ได้สร้างความตื่นตัวให้ตลาดหลักทรัพย์ในอาเซียนที่ต่างก็เร่งพัฒนาเพื่อโอกาสในการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนนะคะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปดูตลาดหลักทรัพย์ของเวียดนามค่ะ ว่าเขามีการพัฒนาพร้อมรับการลงทุนจากภายนอกมากน้อยแค่ไหนแล้ว ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เวียดนามมีตลาดหลักทรัพย์2แห่ง คือตลาดหลักทรัพย์โฮจิมินห์เปิดดำเนินการในปี 2543 และตลาดหลักทรัพย์ฮานอย เปิดดำเนินการในปี 2548 ตลาดหุ้นทั้งสองแห่งแตกต่างกันตรงที่โฮจิมินห์เป็นตลาดซื้อขายตราสารทุนของบริษัทจดทะเบียนที่มีขนาดใหญ่ คือมีทุนชำระแล้วไม่น้อยกว่า 80,000 ล้านดอง มีกำไรอย่างน้อย 2 ปี ส่วนตลาดหุ้นฮานอย เป็นตลาดที่มีการซื้อขายตราสารทุนของบริษัทที่มีขนาดทุนตั้งแต่ 10,000 ล้านดอง มีกำไรอย่างน้อย 1 ปี ตลาดทุนเวียดนามถือว่ามีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ด้วยตลาดที่เพิ่งจัดตั้งมาเพียง 10 กว่าปี ปัจจุบันมีบัญชีผู้ลงทุนรวมกว่า 1 ล้านบัญชี มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่40% ของ GDP อีกทั้งยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยเปิดซื้อขายพันธบัตรรัฐบาล ผ่านตลาดหลักทรัพย์ฮานอย ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง มีนักลงทุนถึง80%ที่ซื้อขายพันธบัตรรัฐบาลผ่านตลาดนี้ ส่งผลดีทำให้การระดมทุนของรัฐบาลมีต้นทุนลดลงเมื่อเทียบกับการระดมทุนผ่านธนาคาร
การที่ตลาดที่นี่มีนักลงทุนมากนะครับ แล้วก็มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจที่นี่แนวโน้มก็ดีมากๆนะครับ index ก็ขึ้นถึงเกือบ 20% ในปีนี้ก็จะเห็นได้ว่า ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็เดินหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งและรวดเร็วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทางเราต้องกลับไปคิดว่าของเราจะทำอย่างไรให้ ยังเป็นที่น่าสนใจของ นักลงทุน ไม่ว่าจะต่างประเทศนักลงทุนของเราเอง หรือนักลงทุนในอาเซียนนะครับมากกว่านี้
ดอกเบี้ยก็เยอะนะฮะเพราะว่า ก่อนที่จะเราทำที่ auction ที่ตลาดเนี่ยอัตราดอกเบี้ยส่วนใหญ่มันจะมาประมาณสูงกว่าประมาณ 1% กว่าๆแต่ปัจจุบันนี้นะฮะ เราทำ auction ปัจจุบันนี้ตลาดเนี่ย2 ปีพันธบัตร2 ปี 3 ปีมันต่ำกว่าประมาณเกือบ 1%
ปัจจุบันตลาดหลักทรัพย์ทั้งสองแห่งของเวียดนามกำลังเร่งพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมในการเชื่อมโยงระบบการซื้อขายระหว่างตลาดหลักทรัพย์ในอาเซียน หรืออาเซียน Trading Link ซึ่งปัจจุบันตลาดหุ้นไทย มาเลและสิงคโปร์ประสบความสำเร็จในการเชื่อมโยงระหว่างกันแล้ว แต่สำหรับเวียดนามคาดว่าอาจต้องใช้เวลา 3-4 ปี จึงจะสามารถดำเนินการได้ เนื่องจากสกุลเงินยังไม่เป็นที่ยอมรับจากสากลมากนัก รวมทั้งยังต้องมีการแก้ไขกฎหมาย ระบบการเงินการธนาคาร และเทคโนโลยีให้สอดรับมากขึ้น มานะอยู่ดีถ่ายภาพ สุนิสาซิมสมบูรณ์ ทีมข่าวเศรษฐกิจ รายงาน